ปุ๋ยตราห้าดาวแดง ปุ๋ยดีคุณภาพสูง ใช้แล้วข้าวงาม รวงใหญ่ เม็ดโตๆ อีหลีเด้
ไป
มาเลย สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้
โอ้ย
เฮาสิพาพี่น้องมาหว่านแหปลาปาวครับ แหถี่ครับ 2 เส้น 5 เพิ่นกับมาหาปลาคือกันครับ ได้หลายปานใดบ้างหั่น โอ้ จักโตล่ะกระต่านั่น มาเรียกเฮาพรานเอ็ดเฮาหว่านแหบ่ออกครับ
โอ้ย
ถืกแล้วบ่ เข่งอิงติ้ง
ยัง
มันเปียกเบ็ดบ่
บ่ ไม่ละ ลงไปแต่น้อมื้อนี้น้อ ไอ้กุ้ยร้อนเฮาแล้ว ไอ้กุ้ย
บาดแรกแหกมันครับ ติดต่อครับ
สองเขาเอ้ย หาตรงแล้วมัน
ทางคนเพิ่นก็สิหว่านคือกัน
เดี๋ยวมุดไปเลยมื้อนี้ ว่ามันเลิก โอ้ ขอนยาวตัวนี้
โดดลงแฮงเด้อ ขาหักเด้อ
โอ้ย เสร็จแล้วคนอ่ะ เว้ย
มีหยังบ่
มี มี มี
ขอนไม้ดิ
ใส่ขอนนี่บ่ถือก็จักสิว่าเนี่ย
ได้อยู่ครับพี่น้อง
ขาว
บาทละสี่ห้าตัวครับ
มันแรกแห้งมันเลยมุดเลย
สิได้มุดอีกอยู่
ขาวหน่อย อยู่เทิงไป
ไปเทิงๆ หมดเนาะ
เราลงมาเถอะ เราขึ้นฟังกันกับตาหนึ่ง
เห็นเลยครับ
นี่เป็นไง
ถืออยู่ครับ ปลาขาวครับ
ด
ที่พรานกุย
เสียไปไง
บางที่สองครับ
โอ้ย
เนี่ยแปดศอกว่านออกซ้ำบิงหน่อยละ
มันเหี้ยของเป็นจังซี่ล่ะ
บางที่สองครับ
เหี้ยบ่เป็นบิง บ่คือ
บ่ถือครับดอกที่สอง บางที่สามครับ
ตั้งใจใส่คัก
บ่ถือตะแกรงบ่ที่เสื่อน โอ้
เอ๊ะ
ใส่ชื่อกลาง ใส่ ข้านครับ
เดี๋ยวพ่อตาบ่หั่น2-3 โลแล้ว เห็นบ่ โอ้ มันลงมาคือบ่ของ ร้อนกูและบ่ บ่นะ
ไอ้เพิ่นยามดางอูครับ
บ่อูหรอก
ยิบกว่าตา
อูน้อย
กลาง ผมไม่ใส่กัก เห็นนั่น ปลาหน่วยเลียนอยากดอกก็เชื่อเห็นเขาสะดุ้ง
โอ้เป็นหยังไผน้อนี่เนาะ
สะดุ้งถือบ่พี่
ตัวมือนี้บ่ถือบ้าน แม่อยู่หมู่บ้าน
อุ้ย พ่อเจ้าบ่
มันแม่นอยู่อ่ะ
ท่านเฮ็ดเท่าใดยังครับ
ลูกอยู่ดิขาด ว่าบ่เอาแล้วเฮ็ดใหม่ บ่กู้
เมื่อที่สิ
บ่มีปลา สองตัว
ปลาบ้อนดีครับพี่น้อง ปลาขาวปลาสอยครับ แต่ว่าสิวานถือบ่ ถือบ่ครับดอกนี่ ติดอีกแล้วครับ ทางคุณครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาหว่านแหให้กันครับ ถืออยู่ครับบ่หลายปานใด
แม่นสองเส้นคืออยู่
แหมอย่างห่างเนาะ
รอดออกหลายอยู่
ครับ เนี่ย2 เส้น 5ครับมื้อนี้ แต่2 เส้นนี่ถือดีกว่านี้ครับเพราะว่าปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดครับรอดเบิดครับ สองตัว
สองตัว ผ่านบ่ผ่านหมด
เอาปืนเก่ามามือรุ่น
เลย
ดอกนี่ถืออยู่ครับ
ของมันนะครับ
ปลาลีอยู่น้ำใหม่ครับ แต่ว่าเฮียเขาอยากห่างครับปลา
มันออกไปแล้ว
นี่แหละครับ บาทนี้เขาครับ
ปลา
ว่าที่นี้เขาก็เอาฟังคุณเบิ้ง
ว่าสิใส่ซื้อนาน
หน้าเสาบ่
เออ
หน้าเสากับบ้านดีอยู่ข้างหัน
อ๋อมันสองเส้นบ่มีของไว้วะ
เนาะ เต้นออกเบิดเบิ่งตะวันลงมันเต้นบึมบั่มบึมบั่มออกเบิดเนี่ย หูเลยว่ามันหลอดเบิด แต่อันนี้ก็หัวซุปกิเดก็ได้เนาะ
สองเส้นหาของโหนเป็นไง ตัวหัวหน้าเพิ่น เอาไปเพิ่นเอามาให้อยู่
กำลังขึ้นบ้อนอีกแล้วข้างล่าง
ก่อนเด้อ
ได้กินเลี้ยงแล้วล่ะครับ บาทบางหันได้ก้อยแล้วห้องมือเลี้ยง ดอกนี้เฮาสิมีหยังถือบ่ครับ ท่านเอ็ดเฮาวานลงไปว่าหันปลาเต้นสวดซาสวดซาดออกเบิดละยังบ่ตัวบ่บุนี่ ถืออยู่ครับ บางนี่ก็พอได้อยู่ครับ บ่หมันคักดอกครับ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ครับ
ไปเรื่อยๆ บาท 10 บาท 20
ตอนนี้ก็ กำลังมืดแล้ว ที่ช่วง6 โมงแลงครับตอนนี้ เฮ็ดไปซ้ำใต้กระสอบอีกฝั่งทางขวาจักบาทเป็นหยังเฮาก่อนขึ้นเมีย
เอียงมาทั้งผีเลยสิ
มันอยู่หั่นละป่าแต่ว่าเฮาบ่ที่นี่บางหันเฮาเอา ข้างฝั่งบ่ที่นี่เฮาใส่กลางเลย มีส่วนวะ
โอ้ยของหลาย
ความต่อได้บ่
จะตอบ
ยังเหรอ
ปรากฏว่าตัวนี้
เพื่อนเต้นออกตัวบักงี้
ยันปรากฏตัวนี้
ข้าเหียบ่
เออ
กดหรือปากกระเงี้ยง ยังได้พันเอียดเท่าดอก
กดตัวนึง
ก็ยังได้อยู่ครับโอ้กดตัวงามอยู่
รอดไม่ออกหลายเลย
เหียห่างเนาะ
รัด สอง
มันอยู่ครับดอกนี่กับมันปลาหมูก็ถือกัน
เงินบ่
แม่นเทิง
โอ้ยสองเส้นมาใส่ดีกว่า แถวนี้แม่นบ่เลยนี่ น้ำตะบีบ่ได้ยาก
บ้านลงไหนมันเต้นดงเด้งเด้งออกเบิดเนาะ ดอกนี้ก็ยังมันครับมีปรากฏมานำครับ
กดปลาหมู ปลาหมูดีขนาด
ปลาหมูมีตัวใหญ่ได้ถือกรอบไหมมีแต่ซ้ำ4 นิ้ว3 นิ้ว บังสุดท้ายเขาครับก่อนเขาอยู่ขึ้นเมียเต้นออกแล้วครับ คุณครับ เอามาคุณเต้นว่าโอ้เหียเขาห่างครับปลาต้นมาที่ถือ2 เส้นนี่พอดีเลยครับ นะเต้นออกเบิดละ เหลือจักโตบ่นี่ สีเหลือกับสีเหลือแต่ใส่ใหญ่แหละครับโตใหญ่ๆครับ นึงได้ผ่านเอ็นเฮาดอกนี่
เด้
ได้ครับพี่น้อง
โอ้คือเพื่อนยังถือ ยังเดือดยังถือ บ่ได้เอาหนาวไฟมานำเลย
ก็ได้อยู่ครับ
ยังเดือดยังถือไว้
ว่านขึ้นพอดีวะ ซ้ำมาท่านได้หนาวเนาะ ผลงานเฮาครับพี่น้อง พอได้กินครับ มันเหียหาหกเทีย หกเจ็ดเทียนี่แหละ
เขาใส่
ตัวพ่อใหญ่ครับ กำลังก้อยดีๆนะครับ
คำละโตโตละคำ
สองตัว ตัวหนึ่งไต่ขันเนี่ย
ไปทางไหน
นะครับพี่น้อง ก้อยครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ